พี่กินมาเป็นผู้ใหญ่ปิ่นมาก่อนให้กิ่งจับก็
ไม่ ปิ่นถ่ายวิดีโอกิ่งเลยกิ่งเลย น้องเลยมาเลยมาเลยอ่ะกิ่งกิ่งกิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอถ่ายวิดีโอ <laughs> มาเลย มาเลย
เปิดก่อนแล้วนะคะเออกิ่งเปิดก่อนน้องทำไม่เป็น
เปิดก่อนเลย
<laughs> น้องน้องกำลังมองว่าน้ากิ่งทำ
Uh, now, now, oh, yeah, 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 yeah.
อะไรนะ น้ากิ่งทำอะไรนะอ้าว
วิววิวตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
อวยพรให้กิ่งดอนเลยเอาไปให้แกพี่วิลลี่แกบอกกิ่ง
No, but
Six million for me.
six million for เออเทลลี่ก็อยากได้ six million แย่งกันแย่งกันคนละ
ouais, voilà,
six million
Okay, ben, I hope you work good, good, good long time with us, huh? Oh, <laughs> this ball.
Happy สงกรานต์ Day ตอนนี้จะเป็น million
Uh, thank you.
ป่าแป้งป่าแป้ง
มีความสุขมากๆนะคะ
อยู่กันไปตลอดจนกว่าบริษัท
ปิ่นเข้าไปยัง
น้องน้อง
เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆช่วยกันทำงานลูก
น้องเลยค่ะน้องเลย ให้น้องให้น้อง
Ah, ouais, ouais.
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเร็วๆ ลูก
Ouais, sois une gentille fille, hein, travaille bien à l'école, surtout.
แล้วก็ช่วยกัน ทำงาน Get rich.
And get rich, yeah, yeah, sure, <laughs> that's sure.
You have to work to help us soon ฮะ
Huh? And after, after you have to give, to, to give for us.
เอาลูกนะ
C'est normal, hein? C'est pour ça que t'es là.
เอาตั้งไว้ก็ได้นะ
อ่าป๊อปคนเก่งของป้า เนี่ย
Ah, Bob,
ตั้งใจเรียน
Bob, huh?
ต้องเก่ง
Smile more time, huh? I like to smile. I don't like when you make mm, mm, mm,
ป้ารักหนูนะตั้งใจเรียน
ตัดสองตัดสองถัง
huh?
นะลูก
ก็ได้นะ เดี๋ยวมันไม่หมด
Okay? Smile.
รู้สึกว่าคุณเทียรี่จะชอบประเพณีนี้นะ
ชอบชอบตามหา
<laughs>
คุณเจรี่ ตามหา
Ah, Pookie Pookie. Ah, Pookie Pookie.
ปุกกี้ปุกกี้
ปุกกี้ปุกกี้
อันนี้ปุก
Ah. And then Pookie, uh, no! <laughs> Ah!
อ่า
Ah! Ah!
เอาอย่ามาให้พี่อีกได้ปุ๊บนะ
Ah.
พี่ น้อง
I hope you be more, more, more quiet, huh? Okay?
ช่างใจ
Huh?
ไม่ใส่หน้าสาวๆเลยว่าสาวๆแพ้
And then, then the last new, ça va.
This is new one, the new one
Yeah, the last new.
<laughs>
Last new must to give your chubby for me too.
เออ give lucky for us นะ คนสุดท้าย
Ah, yeah, yeah.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Lucky number two.
Lucky number ใช่ปูปู her name ปู
Two, yeah.
วิลลี่ before last name <laughs> น้องน้อย
Uh,
before น้องน้อย
yeah, really, really is before.
before พี่ปู
Oh.
พี่นก
Ah!
นกกี้นกกี้อันเนี้ย
Okay, okay. Ah, Miss Lucky.
Happy สงกรานต์ Day
Ah, ah. Oh, too much, huh?
เป็นเด็กดีนะ เริ่มต้นปีใหม่นะ
Ah,
เริ่มต้น ใหม่ๆทำแต่สิ่งดีๆนะคะ
ouais, ouais. Oh, so yeah, huh?
ทำไมไม่ทำอ่ะมีน้ำแข็งไหม
Eh non, non, stop, stop. T'en as trop, là.
เดี๋ยวจี จี้เดี๋ยวจีจี้ลูกน้อย ลูกน้อยเจลลี่นั่งลงโน่น
On m'a déjà mis.
your your daughter มา
Ah, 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 ah. À tricher.
Ah, oh là là.
เดี๋ยวไว้ เอออย่า
Gigi, oh Gigi.
อันนี้แหละลูก
Ah,
ลูกรักของพี่ลี่เขาเนี่ยฮะ
thank you, Gigi.
กินที่จีชี
Huh? And, and try to have more quickly for me.
เริ่มแล้วเริ่มจะของานเร็วขึ้นแล้วขอบคุณนะคะ
Huh?
เป็นเด็กดี
Yeah.
ดีเฮง
Choc di haut, là.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Uh, and her, and her. You have to take camera.
พี่ปิ่งเป็น content camera
To take camera for, for.
อันนี้ของพี่ปิ่นนะครับ
ค่ะเอาเลยเอาเลย
Okay, you take camera maybe.
วิลลี่
No, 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 Willie, no, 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 no. After ผมไม่ไม่สบายฮะ
ผมหนาวผมไม่สบายโอเค
วิวรักเยอะๆนะ
Thank you, you too, you too, you too.
โอเคครับเป็นคนดีตั้งใจทำงานนะช่วยกันพาเอเชียเซนเซชั่นให้เจริญรุ่งเรือง
Huh? Uh, uh,
โอเคอยู่กันไป
อืม
life in Asia Sensation.
ห้าสิบปีร้อยปี
Or more than that, huh?
ตอนนี้เราจะ สามสิบปีแล้วเซไม่ตี
seventy years.